Long MAR Do สวัสดีค่ะ โลกใต้น้ำเป็นสิ่งที่ยากจะจินตนาการ เพราะไม่รู้ว่าภายใต้ผืนน้ำอันลึกลงไป จะมีสิ่งมีชีวิตที่อันตรายซ่อนอยู่หรือเปล่านะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับสัตว์น้ำที่น่ากลัวและน่าหวาดเสียวมากที่สุด หากใครไปเล่นน้ำในที่ที่ไม่คุ้นเคย ก็ระวังด้วยนะคะ อาจจะมีเจ้าตัวเหล่านี้ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ปลาอัลลิเกเตอร์ เป็นปลายักษ์ที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกของเรากว่า หนึ่งร้อย ล้านปีเลยนะ ที่มีหลายคนเรียกติดปากว่าปลาจระเข้ เป็นปลาน้ำจืดกินเนื้อขนาดใหญ่ในกลุ่มปลากา พบได้ตามแม่น้ำหรือทะเลสาบในสหรัฐอเมริกา ทางตอนใต้ บริเวณรัฐฟลอริดาและลุยเซียนา โตเต็มที่เกือบ เจ็ด ฟุต มีน้ำหนักถึง สี่สิบห้า กิโลกรัม มีอายุเฉลี่ย หกสิบ ปี เท่ากับมนุษย์เลย ด้วยความตัวใหญ่ของมันจึงมีการร่ำลือว่าปลาอัลลิเกเตอร์กินคน จนหน่วยงานของรัฐบาลกลางในสหรัฐอเมริกาจะทำการกำจัด แต่จริงๆแล้วปลาชนิดนี้ไม่ดุร้ายและไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์แต่อย่างใด เพราะอาหารของมันคือปลาที่ตัวเล็กกว่าปากของมันเท่านั้น ทุกวันนี้รัฐบาลสหรัฐจึงออกกฎหมายให้ปลาอัลลิเกเตอร์เป็นสัตว์คุ้มครองไปแล้วนะคะ เกือบไปแล้ว เพราะรูปร่างเป็นเหตุแท้ๆ นี่แหละเขาถึงว่าอย่าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกจริงๆอนาคอนดาสีเขียว หากคุณคิดว่ามีเพียงปลาเท่านั้นที่แหวกว่ายในแม่น้ำ หากได้ดูคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดไปเลย เพราะมันยังมีสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ที่มีฟันแหลมคมเหล่านี้ ที่สามารถรัดและกลืนคุณลงได้ตลอดเวลา นั่นก็คืออนาคอนดาสีเขียวนี่เอง พวกมันมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำเพื่อที่จะซุ่มโจมตีเหยื่อที่มาดื่มน้ำไม่ทันระวังตัว อนาคอนดาสีเขียวนี้จัดเป็นงูที่ไม่มีพิษที่มีขนาดตัวใหญ่ และมีน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลก ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ โดยตัวเมียมีความยาวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดหก ถึง เจ็ดจุดแปด เมตร ขณะที่ตัวผู้มีความยาวเฉลี่ย สามจุดหก ถึง สี่จุดแปด เมตรเอง ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถือว่าเป็นงูที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกเลยทีเดียว พวกมันมักจะอาศัยอยู่ในแถบป่าฝนเขตร้อนบริเวณลุ่มน้ำอเมซอน และแม่น้ำโอริโนโกในทวีปอเมริกาใต้ และถือเป็นราชาแห่งลุ่มน้ำอเมซอนเลยนะ ด้วยอายุที่ยืนยาวของมันอยู่ได้นานถึง สามสิบ ปีเลยทีเดียว ใครจะไปเล่นน้ำแถวป่าอเมซอนก็ระวังด้วยนะคะ ถึงมันจะไม่มีพิษ แต่มันก็มีกรามที่แข็งแรง และฟันที่แหลมคมยิ่งนัก ปลาแคนดิรู หรือปลาไม้จิ้มฟัน พบในแม่น้ำอเมซอน เป็นปลาที่มีขนาดเล็ก ตัวใหญ่สุดเพียงแค่ ห้า นิ้ว มันจะเกาะอยู่กับเหงือกปลา แล้วก็ดูดเลือดจากปลาตัวนั้นเป็นอาหารจนพอใจ มีนิสัยชอบกลิ่นปัสสาวะ ถ้าชาวบ้านที่เข้าไปว่ายน้ำ แล้วปัสสาวะลงแม่น้ำ มันจะตามกลิ่นยูเรีย และมุดเข้าไปในท่อปัสสาวะของคน คนที่โดนไชเข้าไปในร่างกาย จะเจ็บปวดและทรมาน หากมันได้เข้าไปแล้วล่ะก็ วิธีเดียวเท่านั้นที่จะเอามันออกมาได้ นั่นก็คือการผ่าตัดเท่านั้นนะคะ ปลากระเบนยักษ์ หากเห็นปลาลักษณะแบบนี้ควรถอยห่างให้ไวนะคะ เพราะปลากระเบนมีต่อมพิษอยู่ใต้ผิวหนัง พิษของปลากระเบนนั้นประกอบไปด้วยกรดอะมิโนหลายชนิด แต่พิษจะเข้าสู่ร่างกายเหยื่อได้ ก็ต่อเมื่อถูกหนามของปลากระเบนแทง และหากคุณเดินไปเหยียบมันเข้าแล้วก็ จะทำให้อาการปวดบริเวณแผลรุนแรงมากขึ้น โดยอาการปวดจะรุนแรงมากกว่าลักษณะแผลที่เห็นอีกนะ และอาการปวดจะรุนแรงขึ้น จะปวดมากที่สุดนาทีที่ สามสิบ ถึง เก้าสิบ หลังจากได้รับพิษ แถมยังปวดต่อเนื่องไปอีกถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยล่ะ นอกจากนี้อาจมีการบวมแดง มีจุดจ้ำเลือด และอาจรุนแรงถึงขั้นเป็นเนื้อตายบริเวณแผลได้นะ หากถูกทิ่มแทงในตำแหน่งอวัยวะที่สำคัญ เช่น บริเวณลำตัว หรือโดนอวัยวะภายใน อาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียว หรือบางรายอาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ ท้องเสีย กล้ามเนื้อเกร็ง และอ่อนแรง มีหัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันโลหิตต่ำ วูบหมดสติ และมีอาการชักได้ น่ากลัวมากเลยจริงๆ ปลาเปคู ปลาเปคู หรือปลาจระเม็ดน้ำ เป็นปลาชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายปลาปิรันย่า แต่มีขนาดโตกว่า มีความยาวได้ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร และอาจหนักได้เกือบ สี่สิบ กิโลกรัมเลยนะ แต่แปลกตรงที่ฟันของมันมีความคล้ายคลึงกับฟันมนุษย์ และมันเป็นปลากินพืชทุกชนิด แม้แต่พืชที่มีความแข็งอย่างถั่วก็สามารถเคี้ยวได้ และปลาเปคูมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง กระจายพันธุ์ในลุ่มน้ำขนาดใหญ่ในทวีปอเมริกาใต้ เช่น ลุ่มน้ำอเมซอน โอริโนโก เป็นต้น ปลาแค้ ปลาแค้จัดเป็นปลานักล่าที่มีฟันแหลมคม หัวที่โต ปากที่กว้างมากๆ และที่สำคัญก็คือ มันสามารถเจริญเติบโตได้เรื่อยๆ จนมีขนาดที่ไม่แน่นอน และในประเทศอินเดีย เจ้าปลาชนิดนี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นตัวการทำร้ายมนุษย์ จนถึงแก่ชีวิต เนื่องจากมีเด็กวัยรุ่นสองคนลงไปเล่นน้ำ แล้วจู่ๆก็มีสัตว์ขนาดใหญ่บางอย่างฉุดกระชากลงไป จึงมีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปลาชนิดนี้ โดยอาจเป็นปลาที่กินซากศพของมนุษย์ที่ถูกทิ้งลงน้ำแล้วติดใจก็เป็นได้ แต่ความจริงแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะปลาชนิดนี้เป็นปลาที่สงบนิ่งมาก และจะกินอาหารเฉพาะในน้ำด้วยกันเท่านั้น แต่ก็มีบางรายสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปลาฉลามหัวบาตรมากกว่า เรื่องนี้ก็ยังเป็นปริศนาต่อไป หากเพื่อนๆรู้ว่าสัตว์ตัวใหญ่ชนิดนั้นคืออะไร คอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ปลาเสือโกลิอัท เป็นปลาที่มีขนาดใหญ่มาก ในปากมีฟันแหลมคมขนาดใหญ่เรียงกันอยู่ทั้งหมด สามสิบหก ซี่ เท่ากับปลาฉลามขาว มีขากรรไกรที่ใหญ่และยื่นยาว เมื่อโตเต็มที่มีความยาวถึง หก ฟุต และมีน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย ปอนด์ จัดเป็นปลาแอฟริกันไทเกอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และถือเป็นปลาในอันดับปลาคาราชินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย มักพบในกระแสน้ำเชี่ยวของลุ่มน้ำคองโก ในตอนกลางของทวีปแอฟริกา และแม่น้ำลูลาบา ทะเลสาบอูเพมบา และทะเลสาบแทนกันยิกา อาศัยหากินอยู่บริเวณกลางแม่น้ำและผิวน้ำ และชอบอยู่กันเป็นฝูง แต่เมื่อล่าเหยื่อจะออกเพียงลำพัง โดยมักจู่โจมเหยื่อที่มีแสงสะท้อนระยิบระยับ หรือมีเสียงหรือแรงกระเพื่อมของน้ำ เคยมีรายงานว่ามันทำร้ายมนุษย์จนถึงแก่ความตายมาแล้วด้วยนะ ถึงจะน่ากลัวขนาดนี้ แต่ก็เป็นปลาที่นักตกปลานิยมเป็นเกมกีฬา เพราะมันท้าทาย เนื่องจากเป็นปลาที่ทรงพลัง และตกยากมากชนิดหนึ่ง แถมยังนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามอีกด้วย ปลาพายาร่า พบได้ในบริเวณห่างไกลในลุ่มน้ำอเมซอน พายาร่าถือเป็นนักล่าที่กินปลาใหญ่กว่าตัวมันเองเป็นอาหาร พวกเขาเชี่ยวชาญในการล่าสัตว์ในกระแสน้ำเชี่ยวที่รวดเร็วมากๆ แต่สามารถปรากฏตัวได้ทุกที่ตั้งแต่ลำธารเล็กๆ ไปจนถึงทะเลสาบเปิด ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ใด ก็มักจะอยู่ส่วนบนของห่วงโซ่อาหารเสมอ ปลาชนิดนี้ถือเป็นปลาที่ก้าวร้าวมากๆ จึงเป็นที่หมายปองของนักตกปลาเป็นยิ่งนัก ปลาฉลามหัวบาตร ฉลามประเภทนี้จัดอยู่ในกลุ่มของปลาฉลามครีบดำ รูปร่างกลมยาว หัวกลมแบน รับกับปากและฟันอันแหลมคม ครีบหลังสามเหลี่ยมแนวตั้ง ลักษณะทางกายภาพของฉลามหัวบาตร เราก็จะคุ้นเคยกันดี เพราะมักเป็นตัวแทนของความดุร้าย ขนาดโตเต็มที่ประมาณ สามจุดห้า เมตร มีน้ำหนักมากกว่า สามร้อยสิบหกจุดห้า กิโลกรัม ถือเป็นสัตว์นักล่าที่มีพฤติกรรมดุร้าย อาหารของพวกมันคือปลาขนาดใหญ่ ปลากระเบน หรือแม้แต่พวกเดียวกัน สิ่งที่ควรรู้ก็คือ ฉลามหัวบาตรไม่กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารนะคะ แต่จากรายงานการจู่โจมมนุษย์ทั่วโลกส่วนใหญ่มีสาเหตุจากการไปลุกล้ำพื้นที่อาศัย และการหลงเข้าไปบริเวณน้ำตื้น และนึกว่าอวัยวะอย่างขาของมนุษย์นั้นเป็นอาหารของพวกมันนั่นเอง ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็กดติดตามไว้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ